สวัสดีครับ Oris Friends and Family ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Central International Watch Fair at Central ชิดลมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งมหกรรมนาฬิกาแห่งปีนี้นะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยก็มีรุ่นไฮไลท์พิเศษพิเศษมาคุย ตั้ง สาม เรือนนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นสีแดงของเรา Central Limited Edition มั่นใจว่า Oris Friends and Family น่าจะเห็นกันทางสื่อโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายแล้วนะฮะวันนี้ก็จะมาเจาะลึกว่าที่มาที่ไปของนาฬิกาเรือนนี้แรงบันดาลใจมาจากไหนเป็นอะไรยังไงนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็มีไฮไลท์อีก สอง รุ่นนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่น แอล เอฟ พี นะครับหรือรุ่น Aquis Chronograph ที่เปิดตัวพร้อมกันในงาน Geneva Watch Days เช่นเดียวกัน เรามาเริ่มกันที่รุ่นพิเศษ แอล เอฟ พี Limited Edition รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ Oris ได้ collaborate กับ แอล เอฟ พี นะครับหรือ Ligue de Football ของฝรั่งเศสนะครับก็คือ Ligue หนึ่ง Ligue สอง นะครับก็มีทีมอย่างเช่น Paris Saint-Germain Montpellier Nice Lille นะครับที่อยู่ในลีกนั้นมั่นใจว่าแค่ผมพูดมาแค่นี้เนี่ย uh, Oris Friends รู้จากทุกทีมแล้วโดยเฉพาะนักเตะที่อยู่ในทีมนั้นที่มาที่ไปของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับก็ Oris เนี่ยจริงๆแล้วเป็น partner ของ แอล เอฟ พี หรือลีกฟุตบอลของฝรั่งเศสเนี่ยมาเป็นระยะเวลา สอง ปีแล้วนะฮะง่ายๆคือคือทุกว่าทุกครั้งที่มี การเปลี่ยนตัวนะฮะใน การแข่งขันทาง Oris ก็จะขึ้นเป็นบอร์ดใหญ่นะครับเป็นนาฬิกา Aquis Caliber สี่ร้อย ขึ้นมาว่า ทีมไหนจะได้เปลี่ยนตัวเบอร์ไหน แล้วก็ทดเวลาในแต่ละเกมเนี่ยก็คือทดเวลากี่นาที ก็จะชูเป็น Aquis เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะเห็นตามพวกบิลบอร์ดที่อยู่ ข้างสนามเหมือนกัน Oris และ แอล เอฟ พี ก็รู้สึกว่าได้เวลาทำนาฬิกาขึ้นมานะครับ เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างพิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่นาฬิกาที่ทำ collaborate กับฟุตบอลหรือทีมอย่างเดียวนะครับ มันก็คือเอ่อ charity ซึ่งลีกฟุตบอลของฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในลีกที่ให้ความสำคัญกับความเป็น sustainable ความเป็น ยู เอ็น สิบเจ็ด Sustainable Development Goals ที่สุดแล้วนะครับในบรรดาทุก ลีกที่อยู่ในยุโรปเลย รวมถึงพรีเมียร์ลีกที่หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักด้วยนะครับ ก็ อีกหนึ่งแคมเปญที่เขา support เนี่ยก็คือ ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์หนึ่งชื่อ Tournoi de Défense de l'Enfance นะครับก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ของทางลีกฝรั่งเศสที่จะมอบโอกาสให้กับเด็กๆประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนเนี่ยได้มีโอกาสไปแข่งฟุตบอลในที่สนาม จริงๆของ สโมสรแต่ละสโมสรเลยนะครับ อย่างเช่น Parc des Princes ของ Paris Saint-Germain นะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสเตะบอลที่สนามใหญ่ และได้เจอนักเตะที่ เป็นอาจจะเป็นฮีโร่ของเด็กๆแต่ละคนด้วยนะครับ ก็ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้ลีโอเนลเมสซี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นการให้โอกาสเด็กที่ดีมากๆ และก็นอกเหนือจาก ทัวร์นาเมนต์นี้ที่จะให้เด็กๆมาวิ่งเล่น สนุกสนานกันเนี่ยเขาก็คอยมอบเงิน ที่เป็น charity เนี่ยให้กับ เด็กๆพวกนี้เพื่อที่จะให้เด็กๆทุกคนมีโอกาสที่ดีขึ้นในการเติบโตในการไปเรียนในการไป pursue ความฝันของแต่ละคนนะครับก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาความขี้เล่นของเด็กๆทุกๆคนเนี่ยลงไปใน Design Element ของนาฬิกาด้วยนะครับ ก็จะเห็นตัว O R I S เป็นฟอนต์ที่ค่อนข้างขี้เล่นและน่ารักมากๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะต้องสังเกตตัว water resistant เป็นฟอนต์ที่เด็กๆวาดมาเหมือนกันครับ แล้วก็เลือกสีเองทำอะไรเองหมดเลยนะครับ ก็เป็นการ support ผลงานเด็กๆที่น่ารักมาก แล้วก็การเล่นกับนาฬิกาที่ สร้างรอยยิ้มให้กับนอกเหนือจากเด็กๆแล้วก็ลูกค้าที่ได้รับไปด้วยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็limited แค่พันเรือนในโลกแล้วก็ในประเทศไทยมีน้อยกว่า ห้า เรือนแล้วนะครับ ก็ยังไงหากว่าท่านใดสนใจ หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ลีกของฝรั่งเศสอยู่แล้วก็สามารถมา ดูที่งาน Central International Watch Fair ได้นะครับ กับรุ่น แอล เอฟ พี Limited Edition โอเค ก็ ย้ายกันไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่นที่เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าหลายต่อหลายคนคิดถึงมาก ๆ เพราะว่าไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วนะครับ นั่นก็คือตัว Aquis Chronograph นั่นเอง Aquis Chronograph รุ่นล่าสุดก็น่าจะเป็นรุ่น Blue Whale นะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่อยู่ใน Trilogy Set ของตัว Clean Oceans นะครับตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เห็น Aquis Chronograph ปรากฏตัวอีกเลยจนกระทั่งปีนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้ปรากฏตัวแบบธรรมดาธรรมดาด้วย ก็คือว่าปรากฏตัวภายใต้ New Aquis Redesign ด้วยนะครับ เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัว Aquis Chronograph เนี่ยก็จะบางลงทำให้นาฬิกาดู ดีขึ้นใส่ได้ง่ายขึ้น และก็ ตอบโจทย์สมัยใหม่มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจาก Feel ของตัวนาฬิกาที่บางลงแล้วเนี่ยก็จะเป็นไซส์ของนาฬิกาที่เล็กลงด้วยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Oris Friends น่าจะจำได้ว่า Standard Size ของ Chronograph ของ Aquis เนี่ยโดยเฉพาะนะฮะก็จะต้องอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ รอบนี้เนี่ยก็ทำเป็น สี่สิบสามจุดห้ามิลลิเมตรนั่นก็คือ Standard Size ของ Aquis ในปัจจุบันเลย ไซส์ขายดีที่สุดในโลกและขายดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็เป็น Smiling Chronograph ก็คือ สาม วงนะครับ กับสีที่ผมมั่นใจว่า Oris Friends ทุกๆคนเนี่ยค่อนข้างคุ้นชินก็คือสีน้ำเงิน gradient นั่นเองนะครับ ก็ Aquis Chronograph มาไม่เยอะเช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ ขายดีมากๆ แล้วก็ตามปกติเนี่ย Oris Friends ก็ต้องมี Chronograph เอาไว้อยู่ หนึ่ง เรือน ผมแนะนำเลยว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ โอเคครับ และแล้วเราก็มาถึงไฮไลท์ของเราประจำงานและประจำปีนี้เลยนะครับ Limited Edition Thailand ใหม่ล่าสุดของเรา นั่นก็คือ ORIS X Central Limited Edition นั่นเองนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็มี สร้างขึ้นมาเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบเจ็ด ปี Central และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของทาง Oris นะครับ ก็ ผมคิดว่าทุกๆคนน่าจะเดาได้แล้วล่ะว่าหน้าปัดสีแดงเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะครับ นั่นก็คือมาจากสีของ Central นั่นเอง Central ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและ well known ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่คนไทยที่รู้จักทาง Central ทางเมืองนอกก็รู้จักทาง Central ทุกๆประเทศด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่า Central ก็เป็น หนึ่งในห้างสรรพสินค้า และก็แบรนด์ที่โด่งดัง แล้วก็เรียกว่า world class เลยนะครับ หน้าปัดสีแดงก็จะเป็น metallic gradient red นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจาก สีแดงของ Central ทางให้ทางองค์กรเนี่ยมาถึง เจ็ดสิบเจ็ด ปีได้นะครับ เช่นเดียวกันกับตัวฟอนต์ครับ ก็เป็นรายละเอียดที่ทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยดูมีคุณค่า ดูมี exclusivity ดูมีความ special มากกว่า ทุกๆรุ่นนะครับ ก็จะเป็นฟอนต์สีทองครับ ก็จะเห็น Oris logo สีทอง เช่นเดียวกันกับตัว water resistance แล้วก็ตัวเลข ร้อย เมตร พร้อมกับคำว่า Swiss made ที่อยู่ตรง เลข หก นะครับ ซึ่งรอบนี้ผมมั่นใจว่า Oris Friends น่าจะสังเกตกันเยอะแล้วว่าเป็น Divers หกสิบห้า No Date นะครับ ไซส์นาฬิกาก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด มิล ก็นาฬิกาค่อนข้างยูนิเซ็กซ์เลย ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผู้หญิงใส่ก็กำลังพอดีข้อมือนะครับ ผู้ชายก็ใส่ผมคิดว่าเเป็นเทรนด์สมัยนี้เลยที่จะใส่นาฬิกาที่อยู่ในบริเวณ สามสิบแปด สามสิบเก้า มิล นาฬิการุ่นนี้เนี่ยผมก็มั่นใจว่าน่าจะใส่กันสวยออกมาทุกคนวันนี้ผมก็พก เบอร์ สิบเอ็ด มานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ ทางเราและ Central ได้ออกแบบแล้วก็หนึ่งในนาฬิกาที่สวยที่สุดที่เราเคยออกแบบมาในระยะเวลาสั้นๆเลยนะครับ ก็ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะมีแค่ เจ็ดสิบเจ็ด เรือน เพื่อเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบเจ็ด ปี และมีแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ก็หากว่าไปซื้อที่เมืองนอกก็ไม่มีทางได้เจอนาฬิการุ่นนี้อย่างแน่นอน ณ ตอนนี้เนี่ยก็ มีข่าวและก็มีเหมือนมหกรรมเกิดขึ้นว่า นาฬิการุ่นนี้เนี่ยเหลือน้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ด เรือนจริงๆ เหลือน้อยกว่าเกินครึ่งแล้วนะครับ อีก ยี่สิบ กว่าเรือนสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ในงานนี้เท่านั้นคือ Central International Watch Fair at Central ชิดลมเท่านั้นนะครับ หากว่าท่านใดต้องการมาเป็นเจ้าของนาฬิกา Central Limited Edition เนี่ยก็สามารถมาได้ที่ Central International Watch Fair นะครับ สำหรับงาน Central International Watch Fair นะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ จนกระทั่งที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็ระยะเวลาสั้นๆนะครับ หากว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนาฬิกาเอ่อ เอ เอฟ พี Limited Edition Aquis Chronograph หรือพระเอกของงานนะครับก็คือตัว Central Limited Edition เนี่ยซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าลูกค้าจะเห็นไป ทั่ว ทั่วห้างสรรพสินค้า Central ทุกสาขาเลยนะครับ ก็สามารถแวะมาได้ที่งาน Central International Watch Fair at Central ชิดลมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ